HarleyDavidson Iron883 นะครับ คันนี้ปี 2017 วิ่งโคตรน้อยเลย วิ่ง 5,200 กิโลเท่านั้นนะครับ มากับชุดสีสีเขียวสวยมากนะครับ Olive Gold โคตรสวยเลย อันนี้สีมาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวมาของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับ ท่อ TBR Black เสียงนุ่มๆ เล้าๆ เลยอันนี้ ยางหน้าหลังเหลือๆเลยครับ ของมิชลินนะ อยากให้ดูสีเขียว สวยมาก สวยจริงๆ มากองคู่ใจนะครับ Screaming Eagle แล้วอันนี้ก็มีกันล้มหน้า Harley Davidson มาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ขายความใหม่นะครับ มีท่อพร้อมซิ่งเลย รถสวยจริงๆครับดูฝั่งนี้กันมั่ง เครื่องกริปน็อตทุกตัวไม่มีขยับ ใครกำลังหา 883 นะครับ เป็นตัวสตาร์เตอร์ที่ดีนะดูสีใกล้ๆครับ Olive Gold สวยงามจริงๆดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เลขไมล์ 5,200 กิโลเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ เป็นไงดูดันเร้าใจ เราเปิดไว้นะครับ 419,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจโทรติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลย ดอกเบี้ย 4 ปี 4.5% 5 ปี 5.5% นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ